ตอนหกโมง นะครับ
แล้วก็มา
โอเคครับถูก
ก็มา
ไม่
ไม้ฝาก
อะไม่พูดให้จบประโยคแล้วเราจะได้แยกกัน
โอเค ก็ ฝากดูซีรีส์พี่จะตีนะเนยด้วยนะครับ ออนช่องสาม
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
กดสามสิบสาม
พูดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กด <laughs> ออนช่องสามกดสามสิบสามเวลาห้าทุ่มนะคะ แล้วก็ดู rerun ได้ที่ เอ ไอ เอส Play นะคะ
อันนี้พูดแล้วไม่ไม่ขออีกหนึ่งประโยค
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิโอเคแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ ไม่ไม่ไม่ขอประโยคนึงเอ่อมันการปิดปิดปิดไลฟ์นี้สมบูรณ์มากขึ้น ไม่จำตอนที่ไม่ต้องปลุก พี่เอต้าโอมได้ไหมตอนที่เรา ได้การตื่นสายที่สุด ไปตอน ถ้าสมมุติว่า สองคนนี้กำลังนอนกันอยู่นั้นอย่างเงี้ยฮะ แล้วเรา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 ใหม่ต้อง ต้องปลุกอ่ะใหม่พูดพูดประโยคนั้นว่าไง
มันก็บอกว่า
เอาแบบจริงเลยเอาแบบจริงเลยเสียงทุกอย่างเอาแบบ
มีคนอยู่ด้วย หนูบอกว่า พี่ต้าพี่โอม ตื่นได้แล้ว คนอื่นเขาตื่นกันหมดแล้วนะเว้ย
<laughs> ปกติไม่มีขำแล้วต้องเป็นเสียงแบบแข็งๆเอาใหม่เอาใหม่อีกทีอีกที
ฮะ
เอาแบบเสียง
อะไรนะ
แต่ไม่ขำอ่ะแบบไม่ขำแบบจริงจังเลยอ่ะเพราะว่าถ้าไปช้าก็คือถ่ายไม่ทันอ่ะแล้วคนอื่นเขารออยู่เลยประเด็นอ่ะ
อืม เดี๋ยวนะ บอกว่า
พี่แพทฝากไว้อ่ะพี่แพทฝากจำได้
พี่ต้าพี่เอ้ยจำได้จริงเหรอหนูจำไม่ได้อะ
เราจบ การไลฟ์ขอด้วยประโยคสุดท้ายครับไปคำว่าเต็มเบลให้ฟังหนึ่งทีเราก็แยกย้ายกันเลยครับ
ประโยคสุดท้ายอะไรอะ
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเลย
นี่
เจอครับ เจอกันโอมอาบน้ำเจอ
โอเค bye bye พี่เจอกันสวัสดีทุกคน
เจอแล้วสวัสดีครับ
ไอต้าเปิดอะไร เพลงใหม่
เพลงใหม่พี่เพลงใหม่
ไปอาบน้ำแล้ว บาย
เจอครับ
เออ
เจอครับบ๊ายบาย
โอเค
เจอกันพี่เจอกันสวัสดีครับ bye bye ไม้พี่แพทสวัสดีครับเจอกันต้า
ต้า วันก็จะ
เจอ ครับบ๊ายบายบ๊ายสวัสดีครับพี่
ไปทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับบ๊ายบาย